สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้หรือไม่กับผมนายอนุภาพทองน้อยยิ่ง นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้าง รู้หรือไม่สับปะรดนอกจากจะมีรสชาติหวานซ่อนเปรี้ยว สดชื่นชุ่มฉ่ำ แถมยังมีราคาสบายกระเป๋า จนแทบจะซื้อทานได้ทุกวันแล้ว สับปะรดยังมีประโยชน์ที่ใครหลายคนอาจยังไม่เคยทราบอีกด้วยครับ 10 ประโยชน์ที่คุณอาจไม่รู้ของสับปะรด 1. สับปะรดมีประโยชน์แทบทุกส่วน ทั้งใบสับปะรดที่สามารถนำมาทำเป็นผ้าใยสับปะรด กระดาษและเชือก เปลือกสับปะรดสามารถนำมาทำเป็นอาหารของวัว และหมักเป็นปุ๋ย ส่วนแกนสับปะรดยังช่วยขับปัสสาวะ และแก้นิ่วได้อีกด้วยครับ 2. สับปะรดช่วยย่อยอาหาร โดยเฉพาะอาหารจำพวกโปรตีน ดังนั้นใครที่ทานบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่าง อย่าลืมทานสับปะรดช่วยย่อยอาหารตามหลังด้วยนะครับ 3. ใครจะหมักเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ทำสเต็ก ลองหันมาหมักกับสับปะรดดูสิครับ รับรองว่าจะได้เนื้อนุ่มๆ โดยไม่ต้องทุบเลยนะครับ 4. สับปะรดจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งผ่องใสครับ 5. สับปะรดอุดมไปด้วยวิตามินซี ต่อต้านหวัด เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย 6. สับปะรดยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง 7. สับปะรดยังช่วยลดอาการท้องผูก 8. สับปะรดยังช่วยลดเสมหะในลำคอ 9. สับปะรดยังช่วยให้ช่องปาก ฟันและเหงือกแข็งแรงขึ้นอีกด้วย 10. สับปะรดยังช่วยลดความดันโลหิตสูงอีกด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ช่วงนี้ได้ทานสับปะรดกันบ้างหรือเปล่า พบกับช่วงรู้หรือไม่ทุกวันจันทร์เวลา 18:30 น.สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ